แฟรนไชส์หม่าล่าทำกำไรมากกว่าที่คิด อาหารปิ้งย่างเป็นเมนูขายดีที่น่าจะขายง่าย และใครๆ ก็เริ่มต้นได้ทันที ถ้าจะให้ดีสินค้าควรเพิ่มจุดเด่นให้มากขึ้น ลูกค้าจะได้สนใจ ซึ่งหม่าล่านับเป็นอีกหนึ่งวัตถุดิบที่ยุคนี้หลายคนให้ความสนใจ โดยหม่าล่าคือเครื่องเทศรสเผ็ด คนจีนเสฉวนเรียกว่าวาเจียว เป็นสมุนไพรเฉพาะของมณฑลเสฉวน โดยคำว่าหม่าแปลว่าชา และล่าแปลว่าเผ็ด ซึ่งชาวจีนนิยมนำสมุนไพรชนิดนี้ไปประกอบอาหาร เช่น ต้มซุป ปิ้งย่าง รับประทานกันในช่วงฤดูหนาว โดยมีความเชื่อว่าหม่าล่าช่วยให้ร่างกายอบอุ่น ในประเทศไทยปัจจุบันก็มีแฟรนไชส์หม่าล่าให้เราเลือกลงทุนได้อย่างหลากหลาย แต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้ยิ่งกว่าก็คือ ลงทุนกับแฟรนไชส์หม่าล่าเหล่านี้กำไรมากกว่าที่คิด ลองไปดูข้อมูลน่าสนใจที่ Website thaifranchisecenter นำมาฝาก ก่อนที่จะตัดสินใจเลือกลงทุนกับแฟรนไชส์หม่าล่าตามที่ต้องการกันค่ะ อยากเริ่มต้นขายปิ้งย่างหม่าล่าต้องทำยังไง ก่อนเริ่มทำอาชีพใดๆ ถ้าเรายังไม่เคยทำ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือการหาข้อมูล โดยอาจจะเดินตามตลาดนัด หรือในแหล่งที่มีร้านปิ้งย่างหม่าล่า ให้ลองซื้อมากิน ลองดูเทคนิคการขาย หรือว่าถ้าเป็นไปได้ก็ลองสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ซึ่งจะช่วยให้เรามองเห็นภาพชัดเจนขึ้น จากนั้นลองมองหาแหล่งวัตถุดิบในการปิ้งย่าง ทั้งเนื้อสัตว์และผักต่างๆ รวมถึงแหล่งขายซอสหม่าล่า ซึ่งในจุดนี้ถ้าหากว่าเราเลือกลงทุนกับแฟรนไชส์หม่าล่า เขาจะจัดเตรียมให้ทุกอย่างนอกจากนี้การหาทำเลในการขายก็เป็นสิ่งสำคัญ สำหรับทำเลที่เปิดขายปิ้งย่างหม่าล่าเหมาะกับมื้อกลางวันและมื้อเย็น และที่จะขาดไม่ได้ก็คือเรื่องของการตลาดที่เราต้องเข้าถึงลูกค้าให้ได้มากที่สุด งบในการลงทุนเปิดร้านปิ้งย่างหม่าล่า ถ้าเราไม่ได้ซื้อแฟรนไชส์หม่าล่า เราต้องจัดเตรียมอุปกรณ์วัตถุดิบทุกอย่างเอง วัตถุดิบเบื้องต้นอย่างเช่น เนื้อสัตว์ ผัก ราคาขึ้นอยู่กับสินค้าที่เลือก โดยวัตถุดิบยอดฮิตที่ลูกค้านิยมกันอย่างเช่น เนื้อไก่ หัวใจไก่ กึ๋นไก่ ตับไก่ เนื้อหมู หมูสามชั้น สันคอหมู ไส้อ่อนหมู ไส้ใหญ่หมู เนื้อปลา เนื้อวัว ไส้กรอก ไส้กรอกชีส ไส้กรอกพันเบคอน แฮมพันเบคอน ปูอัด ลูกชิ้น อาหารทะเลอย่างกุ้ง ปลาหมึก หอย ในส่วนของผักอย่างเช่น เห็ดชิเมจิ เห็ดออรินจิ เห็ดหอม พริกหยวก ข้าวโพดอ่อน และกระเจี๊ยบเป็นต้น ยิ่งถ้าหากว่ามีวัตถุดิบที่หลากหลาย ร้านค้าก็จะยิ่งดูน่าสนใจ ต้นทุนส่วนนี้จะถือว่าค่อนข้างมาก ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะซื้อวัตถุดิบมากแค่ไหนในช่วงแรก ต่อมาก็คือผงหม่าล่า ผงพริกหม่าล่า 50 กรัม ราคาเฉลี่ย 50 บาท สามารถใช้ทำได้ 250 ไม้ หรือผู้ขายอาจจะเลือกใช้ซอสหม่าล่าสำเร็จรูป 1,000 ซีซี ราคาเฉลี่ย 120 บาท สามารถใช้ทำได้ 250 ไม้ ต้นทุนที่เหลืออย่างเช่น ไม้เสียบลูกชิ้นราคาเฉลี่ย 20-30 บาท เตาย่างราคาเฉลี่ย 2,500 ไปจนถึง 3,500 บาท ถุงพลาสติกราคาเฉลี่ย 20 ไปจนถึง 40 บาท ขวดโรยพริกหม่าล่าราคาเฉลี่ย 70 ไปจนถึง 100 บาท แปรงซิลิโคนราคาเฉลี่ย 30 ไปจนถึง 60 บาทเป็นต้น ซึ่งรวมงบในการลงทุนเปิดร้านครั้งแรกเป็นร้านขนาดกลางประมาณ 5,000 บาท หรือถ้าเริ่มจากร้านขนาดเล็กและมีเตาย่างของเราอยู่แล้ว ก็แค่หาวัตถุดิบและผงพริกหม่าล่า ต้นทุนสำหรับเริ่มต้นแบบเล็กอาจจะไม่เกิน 3,000 บาท เทคนิคสำคัญในการขายเพื่อได้กำไรดี 1. ต้องรู้จักประยุกต์และพลิกแพลงให้ต่างจากเจ้าอื่น เรียนรู้ที่จะแตกต่าง ต้องพลิกแพลงนำหม่าล่ามาทำเป็นเมนูเสริมอื่นๆบ้าง สร้างความแตกต่างให้กับร้านที่ต่างจากคู่แข่ง 2. ทำเลต้องดี หม่าล่าขายช่วงบ่ายถึงดึก ต้องหาย่านที่มีคนพลุกพล่านในช่วงบ่ายถึงดึก 3. หัวใจปิ้งย่างอยู่ที่ซอสหม่าล่า ผงพริกหม่าล่า และสูตรการหมัก ต้องหาสูตรที่เหมาะสมที่สุดให้กับร้าน หรือจะสร้างเอกลักษณ์เฉพาะโดยคิดสูตรเองก็ได้เช่นกัน 4. เมนูต้องหลากหลาย และวัตถุดิบต้องสดใหม่เสมอ เพราะความชอบของลูกค้านั้นไม่เหมือนกัน การมีเมนูที่หลากหลายจะช่วยเพิ่มทางเลือกให้แก่ลูกค้า ใส่ใจให้บริการลูกค้าประดุจคนในครอบครัว 5. การตลาดต้องดี และควรจะต้องทำการตลาดออนไลน์ร่วมด้วย เพื่อให้คนรู้จักและเข้าถึงร้านค้าเราได้มากขึ้น รวมแฟรนไชส์หม่าล่าที่น่าสนใจ รวมแฟรนไชส์หม่าล่าที่น่าสนใจ ซึ่งในที่นี้เราลองยกตัวอย่างแฟรนไชส์หม่าล่าที่น่าสนใจ ซึ่งเป็นแบรนด์ดังที่เราเชื่อว่าสามารถสร้างกำไรให้กับนักลงทุนได้เป็นอย่างดี 1. ต่อเนื้อย่าง แฟรนไชส์ต่อเนื้อย่างมีสินค้าที่เป็นหม่าล่าเพิ่มทางเลือกให้กับนักลงทุน ซึ่งนอกจากเมนูหม่าล่าก็ยังมีอีกหลากหลายเมนูอย่างเช่น เนื้อโคขุนหรือเนื้อย่างสเต๊ะก็สามารถเลือกลงทุนได้ตามต้องการ โดยต่อเนื้อย่างนั้นมี 3 แพ็กเกจให้เลือกลงทุน เริ่มต้นที่ชุดทดลองขาย งบลงทุน 3,000 บาท สิ่งที่จะได้รับคือเนื้อโคขุนติดมัน 500 ไม้ และป้ายไวนิล ซึ่งวัตถุดิบในชุดนี้ที่ได้คือ 500 ไม้ เท่ากับจะมีรายได้กว่า 5,000 บาท หากลบต้นทุนเหลือกำไรกว่า 2,000 บาท หรือว่าถ้าหากจะเลือกลงทุนในแพ็กเกจอื่น เช่น ชุดขายจริง งบลงทุน 6,000 บาท ได้เนื้อโคขุนติดมัน 1,000 ไม้ ขายไม้ละ 10 บาท มีรายได้ 10,000 บาท หากต้นทุนเหลือกำไรกว่า 4,000 บาท เฉลี่ยมีกำไรต่อไม้กว่า 40 ไปจนถึง 60% ถือว่าเป็นแฟรนไชส์อาหารทานเล่นที่น่าสนใจและได้กำไรดีมาก สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 087-657-2451 2. หม่าล่ากวนอู แฟรนไชส์หม่าล่าลำดับต่อมาก็คือหม่าล่ากวนอู งบการลงทุนแฟรนไชส์ 25,000 บาท ไปจนถึง 100,000 บาท สิ่งที่จะได้รับเช่น เตาอินฟราเรด 4 หัว มีพัดลมและใช้แก๊ส ขนาด 1.20 เมตร สามารถย่างได้ครั้งละ 30 ไม้ และแน่นอนว่าหากได้ทำเลที่ดีจะช่วยเพิ่มยอดขายให้กับผู้ลงทุนได้อย่างมาก 3. ต้นตำรับโคขุนย่าง แฟรนไชส์ต้นตำรับโคขุนย่าง เปิดโอกาสให้คนสนใจอยากลงทุนแฟรนไชส์หม่าล่า เลือกลงทุนได้ด้วยงบเบื้องต้น 1,999 บาท ไปจนถึง 13,999 บาท ซึ่งมีหลายแพ็กเกจลงทุน โดยสิ่งที่จะได้รับเช่น เนื้อสำหรับย่างตามชุดลงทุน ป้ายไวนิล ป้ายราคา ผ้ากันเปื้อนเป็นต้น หากตั้งใจทำจริง กำไรรวมต่อเดือนดีกว่าทำงานประจำได้แน่นอน 4. อิ่มเอมเนื้อย่างโคขุน แฟรนไชส์หม่าล่าที่น่าสนใจอีกแฟรนไชส์ได้แก่ อิ่มเอมเนื้อย่างโคขุน งบการลงทุนแฟรนไชส์ 3,000 ไปจนถึง 14,900 บาท โดยรูปแบบการลงทุนเริ่มต้น 3,000 บาท สิ่งที่จะได้รับคือ เนื้อเสียบไม้จำนวน 500 ไม้ กำไรไม้ละ 4-6 บาท ป้ายไวนิล พิเศษสั่งซื้อวันนี้แถมฟรีโมเดลเนื้อย่าง 1 เซต คิดค่าส่งตามจริง หากสนใจสามารถโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้กับทางแฟรนไชส์โดยตรง 5. ชอบเนื้อ เนื้อย่างโคขุนแท้ 100% สำหรับแฟรนไชส์ชอบเนื้อ เนื้อย่างโคขุน 100% เป็นแฟรนไชส์หม่าล่า ใช้งบการลงทุนแฟรนไชส์ 1,999 ไปจนถึง 12,900 บาท มีหลากหลายแพ็กเกจลงทุนให้เลือก โดยสิ่งที่จะได้รับเบื้องต้น เช่น เนื้อสำหรับย่างตามชุดการลงทุน ป้ายร้าน ผ้ากันเปื้อน และหมวกเป็นต้น สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดกับทางเจ้าของแฟรนไชส์โดยตรงได้ ปัจจุบันแฟรนไชส์หม่าล่านับเป็นอีกหนึ่งแนวทางการลงทุนที่ตอบโจทย์กับสินค้าขายง่ายขายดี ส่วนจะได้กำไรแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการ ซึ่งคนที่สำเร็จจากการทำอาชีพนี้ก็มีให้เห็นอยู่มาก หลายคนสามารถสร้างเป็นธุรกิจพลิกชีวิตให้กับตัวเอง และมีรายได้เกินกว่าที่คิด แต่แฟรนไชส์หม่าล่าก็มีเคล็ดลับที่สำคัญในตัวเอง ผู้ลงทุนต้องศึกษาแนวทางให้ชัดเจน และหาจุดขายของตัวเองเพื่อสร้างจุดเด่นให้ได้
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ